สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนุ่มๆ GOT7 กันในตอนนี้นะครับ GOT7 ก็ได้มีการปล่อยเพลง คัมแบ็ก มาแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่า NANANA นะครับตอนนี้นั้นหลังจากที่ปล่อย M V ออกมานะครับในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม ยอดวิวในเพลง NANANA นะครับในตอนนี้มียอดวิวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น กว่าวิวนะครับและก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง สี่จุดแปด แสนไลค์เลยที่สำคัญนะครับในตอนที่เราอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้นั้นเพลง NANANA ของ GOT7 นะครับยังติดอันดับที่สามในเพลงมาแรงของ YouTube ประเทศไทยอีกด้วยเรียกได้ว่าแฟนๆนะครับเหล่าอากาเซ่ทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับของ GOT7 นั้นรอคอยการคัมแบ็กครั้งนี้ของ GOT7 ทั้งเจ็ดคนกันอย่างมากมายเลยตัวเพลงแล้วก็ เอ็ม วี นั้นนะครับขอบอกเลยว่าเพลงดีมากๆ เอ็ม วี ปังมากๆไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงแล้วก็ฉากนะครับจัดเต็มมากๆเลยสำหรับเพลงคัมแบ็กในครั้งนี้นะครับที่สำคัญเพลงดีจริงๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น beat ทำนองเพลงการแบ่งท่อนร้องการแรปต่างๆเนี่ยลงตัวกันได้ดีมากๆเป็นการกลับมาอีกครั้งการรวมตัวอีกครั้งของ GOT7 ที่ปังแล้วก็สมศักดิ์ศรีของ GOT ทั้งเจ็ดคนเลยหนุ่มๆแต่ละคนนะครับมีลุคแล้วก็สไตล์ที่แตกต่างกันแต่ว่าลงตัวกันได้ดีมากๆแต่ละคนนั้นเนี่ยหล่อกันมากจริงๆนะครับแฟนๆเนี่ยใจละลายใจสั่นกันไปหมดแล้วที่สำคัญนะครับใน เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยเราค่อนข้างชื่นชอบการเชื่อมซีนแต่ละซีนใน เอ็ม วี มากๆโดยเฉพาะการเชื่อมไปยัง part เดี่ยวๆของแต่ละคนนะครับมันลงตัวกันได้ดีจริงๆเรียกได้ว่าออกแบบ เอ็ม วี ออกมาได้ดีมากๆเลยหลังจากที่ปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ออกมานะครับแฟนๆนั้นออกมาชื่นชมกันมากๆเลยหลากหลายคอมเมนต์นะครับที่พูดชื่นชม GOT7 ว่าเพลงคัมแบ็กครั้งนี้ทำออกมาได้ดีมากๆอย่างคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าการแบ่งท่อนร้องของ GOT7 นั้นดีเสมอฉันชื่นชอบจริงๆเลยสำหรับเพลงนี้หวังว่าหลังจากนี้ไปทุกคนจะกลับมาให้พวกเรานั้นหายคิดถึงกันบ่อยๆนะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกว่าท่อนฮุกที่ร้องโดยแจ็คสันนั้นปังจริงๆเสียงเขาดีมากๆเลยแต่ละคนทำออกมาได้ดีจริงๆไม่ผิดหวังสำหรับการรอคอยครั้งนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าไม่เสียเวลาเลยที่ฉันนั้นรอพวกคุณกลับมาการกลับมาครั้งนี้มันปังและดีมากๆหวังว่าหลังจากนี้ไปจะมีเพลงใหม่ๆปล่อยออกมาให้พวกเราได้ฟังเสมอเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกเอาไว้ว่าท่อนฮุกของเพลงนี้ติดหูมากจริงๆฉันเชื่อเลยว่าหลังจากนี้ไปไม่ว่าจะใน TikTok หรือว่าใน Reels จะต้องมีท่อนฮุกของเพลงนี้เป็นไวรัลแน่นอนอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้บอกว่านี่คือผลงานอีกหนึ่งผลงานที่คุณภาพจัดเต็มมากๆสำหรับ GOT7 ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องภาพต่างๆรวมถึงเพลงมันดีจริงๆฉันไม่อยากจะพูดคำไหนแล้วนอกจากคำว่ามันดีจริงๆนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากแฟนคลับที่ออกมาพูดถึงการหลังจากที่ GOT7 ปล่อยเพลงคัมแบ็ก NANANA ออกมานะครับในตอนนี้นั้นการคัมแบ็กครั้งนี้ของ GOT7 เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็สมกับการรอคอยจากแฟนๆมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นงานแฟนมีตติ้งนะครับรวมไปถึง เอ็ม วี เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาในวันนี้แฟนๆดีใจกันมากๆเลยที่การกลับมาครั้งนี้ของ GOT เซเว่น นั้นตั้งใจทำให้ทุกคนนะครับหวังว่าแฟนๆทุกคนจะชื่นชอบ เอ็ม วี แล้วก็เพลงใหม่เพลงนี้จาก GOT เซเว่น กันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ GOT เซเว่น ได้ฟังเพลงนี้แล้วแล้วก็ได้ดู เอ็ม วี NANANA แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบกันไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า เอ็ม วี เนี่ยเราชอบมากๆรวมถึงเพลงนะครับดีจริงๆโดยเฉพาะท่อนฮุกเนี่ยติดหูมากๆเลยนะครับที่สำคัญเราอยากจะบอกว่าแจ็คสันหล่อจริงๆนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้อบก k-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่องอมก k-pop ของเราไปด้วยนะครับและก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้กันไหมนะครับ NANANA ของ GOT เซเว่น หลังจากนี้ไปถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง